เอาไปไหนแล้ว ฮัลโหล มาแล้วมาแล้ว โอ้พัดลม พัดลมแรงว่ะ มาแล้ววันนี้มาแล้ว ฮัลโหล เอาแล้วไอตัวเก่ามันยังอยู่ไหมนี่ โอเคโอเคโอเค มามา test ใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวไปดูในช่องนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะ มาแล้วนะมาแล้วนะเอาทำไมมันขึ้น stream เป็นสองอันน่ะ ดูย้อนหลัง อันอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ลุงไลฟ์อันใหม่แล้วทำไมอันเก่ามันยังอยู่อ่ะ งงว่ะ มาแล้วนะมาแล้วนะเอาทำไมมันขึ้น stream เป็นสองอันน่ะ ดูย้อนหลัง อันคืออะไรวะเนี่ย ลุงไลฟ์อันใหม่แล้วทำไมอันเก่ามันยังอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มามาขอเข้ามาแล้วใครจะเล่นกับลุงขอเข้ามาเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มามาขอเข้ามาแล้วใครจะเล่นกับลุงขอเข้ามาเลย แตะแตะแตะ เออ เล่นอีกไหมมาดิเดียมาดิ มามามาเดียเข้ามา เข้ามาเข้ามา
ใส่ห้อง พับ ใส่รหัส ก็พับ ห้องห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้าคือเรียงกันไปคือมันจะแยกกันสร้างห้องอ่ะก็คือต้องเขียนว่าเป็นห้องเที่ยวไหลห้องเที่ยวไหลบางคนก็แยกสร้างอะไรประมาณนี้
ชานมฟังอยู่เหรอฟังฟังฟังชานมพูดนั่นแหละ ชานมปักหมุดไม่ได้อ่ะ เออไม่เกี้ยเอ่อมันบอกว่ามันเป็นอะไรนะความปลอดภัยอ่ะปักหมุดไม่ได้นะ เออมันไม่ให้ปักหมุด เออ เขียนหน้าจอป๋าลืมเหรอใช่ดิ ถ้าปักหมุดอะรู้สึกว่ามันจำได้ว่ะ แต่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำหน้าจอทำยังไงวะ สมัยก่อนลุงทำยังไงวะ ในนี้มันมีอะไรให้ลุงทำไหมวะเนี่ย อันนี้มันไม่ได้ทำอะไรวะ อืม แชท สมัยก่อนทำยังไงวะ สมัยก่อนทำยังไงลุงจำไม่ได้ อ๋อ ตอนนั้นมันน่าจะเป็นตอนที่ลุงเริ่มไลฟ์ในคอมแล้วนะ ถ้าใช้ โอ บี เอส อ่ะมันจะเขียนหน้าจอได้นะ ไอ้เนี่ยเขียนได้เป็น บอกเลย โอ้ ตั้งค่าเลย เข้าไปตั้งเนี่ย คำบรรยายนี่เหรอวะ ไอ้คำบรรยายนี่เหรอ อืม เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะ เออ คำบรรยาย ไม่เออก็ลองดูนะ อืม <laughs> ค่า เอ็มร้อย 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 ต้องแบบนี้หรือเปล่า ใส่ทับด้วยดีกว่าเออหลอกนิดหลอกนิดนึงหลอกนิดนึง นี่ไอ เขียนนี้เขียนหลอกได้บอกว่าเขียนหลอกมีทับด้วยนะ ลุงอืมสี่เจ็ด ใช้อย่างนี้ได้ป่าวะ วะเนี่ย คำว่าบรรยายเนี่ยมันไปขึ้นตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มั่ววะเนี่ย มันใช้คอมแน่เลยตอนนั้นใช่ไหม ถ้าใช้คอมอ่ะมันพูดคุยได้นะดี เล่นด้วยมาดิ ไม่ได้ห้ามเลยวันนี้ test วันที่ test เลยอ่ะพร้อมลุย โอ้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่เห็นเนี่ย เออมันบรรยายอะไรวะ <laughs> มันไปบรรยายอะไรวะเนี่ยอยากจะรู้จัง อ๋อนี่นี่นี่มัน มันไปบรรยายตรงเนี้ยมันไปอยู่ตรงไหนวะ มันไปบรรยายตรงเนี้ยชานม นี่นี่ มันไปบรรยายตรงเนี้ยชานม มันไปบรรยายอยู่ข้างล่างตรงจอตรงเนี้ยจอที่เราอ่านน่ะเนี่ยเนี่ย ตัวเห็นบอกว่าเนี่ย เนี่ยตรงนี้จออย่างอันนี้ ลุงดูจอนี่นะจอเกมนะ แล้วมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย งงเลยว่ะทำไม่เป็นหรอกตอนนี้ โอ้ สร้างห้องเหรอ เล่นสร้างห้องยิงกันเหรอ สร้างห้องยิงกันเองนะ ก็ดีนะเดี๋ยวเล่นสี่สี่ยิงกันเองเดี๋ยวมามามาไทยกันเองนี่แหละมา เออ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 ยังไม่ทันทำอะไรเลย สูนี่ โวยล่วงเลย โอ้โหยังไม่ยิงมันนักนัดเลย อะไรนะ กิจกรรมใหม่ผมได้เก้าเพชรบุญมีแต่กำบัง <laughs> เออ ยิงกัน ก็ stream live เล่นไปก่อนแหละรอ TikTok ก็วันที่ยี่สิบห้าถึงจะไลฟ์ได้นะ ตุยหมดตุยหมดตุยหมด ขีดขีดล็อบบี้ต้องการตัว <laughs> มามามาเล่นสร้าง มามาเล่นสร้างห้องยิงกันไทยเดียวกันเนี่ยมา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  ป๋าหลบตรงไหนดีวะเนี่ย คาแต่ไลท์เลยไม่มีสมาธิเล่นเลยลุงอ่ะ เฮ้ยได้เหรียญเดี๋ยวลงไปชุบแป๊บนึง เอ้าชุบกันหมดแล้วนี่หว่า มีตัวคน ปวดฟัน มีมันนี่ฟันแมงอีกมันนี่ ชานมฟันแมงอีกทำจังไหนเนาะบัดนี้ สีทำจังไหนเนาะฟันแมงนี่ บ่เป็นเขียวกะคะ นี่แหละกินกินของหลายกินแล้วไม่แบ่งลุงเนี่ยแหละ หมอรักษาด่วนเลย แปลงตลอดโอ้ยิงฝั่งนี้มันยิงกันฝั่งนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหลายทางเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวลุงช่วยเดี๋ยวลุงช่วย เอาฝั่งนี้ก็ยิง ชุบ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 เดี๋ยวชุบก่อน ขึ้นมาเร็วขึ้นมาบ้านเร็วเร็วเร็วตั้งไอ้วอกัน มีคนมามีคนมา เฮ้ย มาดิ ขึ้นมาเดี๋ยวโทคอนยิงแต่มันเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โคตรเจ็บเลย มันตัวเดียวเปล่า โดนล้อมแล้วเรา ช่วยด้วย ตั้งไอ้วอกัน ลูกกระสุนโทคอนลุงหมดแล้วอ่ะ ได้รถแล้วเว้ย
ขอปืนหน่อย
เอา เหยียบรถปุ๊บโดนยิงปั๊บเลยเอาแนวไหนวะ มาเดี๋ยวเรามาเล่นสร้างห้องกันแบบเปิดเปิดไมค์นะ เดี๋ยวลุงว่าจะลงไลฟ์แล้วแหละลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นสร้างห้องกันดีกว่ามา เดี๋ยวจะลองสร้างห้องแบบเปิดไมค์นะแบบสามารถเปิดไมค์กันแปดคนได้ไหมคือแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ จะได้คุยได้ยิงกันด้วยนะ ลองดูแล้วจะสนุกไหม ตายแล้วลุงขยันตายเหลือเกิน คงจะต้องไปโชว์ตึงตอนอยู่ ติ๊กต็อก แล้วมั้งนี่ มา เพื่อความสบายใจลุงว่าลุงลงตรงนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยหลุดหลุดชิบหายหลุดได้ไงวะ โอ้ยพลาดได้ยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว แต่อันนี้เดียแบกโอเคโอเค เดี๋ยวเราเล่นสร้างห้องอันนี้ดีกว่า บอสเจ็บ โอ้โหคนโคตรเยอะเลย สูเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอไปแล้วลุง โอ้โห เกลือน ก่อนจะเกลือนมียาไหมก่อน โอ้ย ยาบ่มี โอ้ยตายแล้ววงสุดท้ายแล้ว ต่อไปเป็นฉากแอบนะครับผม ลุงว่าจะหาที่จอดรถแบบว่า ไอ้บิ๊กฟูดแล้วลุงก็จะนอนอยู่ด้านล่างนะ กะจะหาฉากแบบนั้น จะนอนตรงไหนดีวะ นี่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  เออบ้านหลังนี้แหละคือแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมัน เชด <laughs> โคตรตึง แนวไหนนี่ วิผู้สาววิ่งไปไหน ผู้สาว ผู้สาววิ่งผ่านไปเฉยเลยอ่ะ ผู้สาว ที่รักไปแล้วคนหนึ่ง ผู้สาววิ่งผ่านเมเดีย เนียนจัดเนียนจัด <laughs> โหเนียนจัดเลยนอนนอนเนียนเลยอ่ะเนนอนเนียนเลยอ่ะนอนเนียนเลยอ่ะ เหลือหกคนน่ะ โหมุมนี้แบบโคตรดีอ่ะดูหมอกดูหมอก โหหมอกหยุดพอดีอ่ะคิดเอาแล้วกันอ่ะ เนี่ยสุดยอดเลย เฮ้ยมันปลาอะไรกันวะ เฮ้ยมันยิงกันเติมเติมเลยป่ะนี่ เจอกันหนังสงครามอ่ะลุงว่า อือหือ อ้าวตายแล้วลุง ลุงว่าลุงต้องไปอยู่บ้านเขาแล้ว <laughs> ถ้าเรื่องเห็นอีก ที่สองอ่ะคิดเอาละกัน ตึงขนาดไหนอ่ะ ตึงเกิน มาเรามาเล่นสี่สี่กันดีกว่าลุงจะลงกระตีมแล้วมา มา สี่สี่แข่งกันนะ อะไรอะ เปิดไมค์เลยเปิดไมค์หมดเลยนี่เองเปิดไมค์ตรงนี้นี่เปิดหมดเอง